สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง zaaploei Channel จะพาทำแกงเหลืองปลาทับทิมนะคะ ใส่หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้นี้เราดองเองนะคะ พี่บ่าวเขาอยากโชว์ฝีมือค่ะ ต้มน้ำนะคะให้ร้อนค่ะ แล้วก็เติมเกลือชมพูลงไปนะคะ เกลือชมพูดูเหมือนจะใส่เยอะนะคะ แต่ว่าเกลือชมพูนี้จะไม่ค่อยเค็มนะคะ โซเดียมต่ำค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงใต้ลงไปนะคะ ต้องเป็นเครื่องแกงส้มใต้นะคะ จะเป็นรสชาติที่จะไม่เหมือนภาคกลางนะคะ ปลานี่ก็คือจะสุกไวมากค่ะ พอน้ำเดือดเราก็จะเตรียมปลาลงไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องคนให้เครื่องแกงเขาเข้าไปกับน้ำก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เห็นเครื่องแกงไหมคะ เครื่องแกงใต้จะสีออกส้มๆนะคะ จะไม่ค่อยแดง แต่เครื่องแกงภาคกลางจะเน้นสีแดงๆนะคะ สีจะไม่เหมือนกันค่ะ แล้วผักที่ใช้แกงส้มใต้จะใส่ผักน้อยกว่าภาคกลางนะคะ ภาคกลางจะใส่ผักเยอะค่ะ นี่ค่ะ ปลาทับทิมนะคะ หั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ไม่ต้องคนนะคะตอนใส่ เสร็จแล้วก็เติมหน่อไม้ค่ะ ที่ใส่หน่อไม้ทีหลังเพราะหน่อไม้มันนิ่มแล้วนะคะ ใส่ก่อนใส่หลังมีค่าเท่ากันค่ะ แต่โดยปกติเขาจะใส่ก่อนนะคะ ต้มไม่นานค่ะ เพราะว่าปลาก็คือสุกง่าย ถ้าต้มนานไปปลาจะเละค่ะ นี่คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ที่ต้มไว้ ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บได้นานเลยค่ะ การปรุงก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะ เพราะเครื่องแกงเขาจะมีรสชาติอร่อยอยู่แล้ว แค่เติมเกลือเติม เอ่อ ความเปรี้ยวเข้าไปค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เลือกตักชิ้นปลาใหญ่ๆมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็หัวปลานะคะ หัวปลานี่พี่บ่าวเขากินนะคะ แต่เนื้อปลานี่นายหญิงจะกินนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ